รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คืนวันศุกร์ที่มีความสุขกับพราวไนท์ค่ะ และขอต้อนรับนะคุณเปิ้ลจริยดีสเปนเซอร์ เอ๊ะเขาหายไปแป๊บเดียวนะ
ฮะ
แล้วท้องทำไมแบนเร็วอ่ะ
ไปลดความอ้วนพี่
อ๋อ ไปทำหน้าที่คุณแม่เป็นไงเล่าให้ฟังหน่อย
เป็นไงเป็นไงคะ
รู้สึกว่าตัวเองเหมือนเป็นแม่วัวพี่
ฮะ
ทำไมอ่ะ
ก็วันหนึงก็เดี๋ยวต้องให้นมลูก เดี๋ยวก็ต้องปั๊มนม
ปั๊มนม
ก็จะเวลาจะเดินไปหาลูกทีแบบเวลาเขาร้องก็บอกว่าวัวมาแล้ว แม่วัวมาแล้ว
แม่มา
แล้วเขาจะเงียบว่าเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเนี่ยวัวมาแล้ว
เหรอ วัวมาแล้วเดี๋ยวได้กินนมแล้ว
พูดขำๆนะคะแต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยต้องบอกว่าเป็นความรู้สึกที่มหัศจรรย์
น้องเจคลูกชายเขาก็น่ารัก แล้วหน้าแบบหน้าเขาโอ้โหหน้าเขาฝรั่งมากเลยนะ
พี่ถ้าหน้าไทยนี่ต้องตรวจ DNA เลยนะพี่
เพราะว่าสองคนสามีภรรยาเนี่ยหน้าเขาแหลมเหมือนกันเขาจะแหลมแห่ลมแล้วลูกเขาน่ารัก
ใช เวลาพี่เปิ้ลเล่าเนี่ยแววตาแห่งความสุขนี่
เขาจะสนุกเขาแหละ
เปล่งออกมานะ พี่ๆคะลืมสังเกตอะไรไปหรือเปล่า
ค่ะ ว่า
บรรยากาศรอบตัวเรามัวแต่เมาส์
อ๋อ โฮโฮ
ใช
กัน
โฮ่โฮโฮ
พี่
เอาทำไมล่ะ
ดูพี่คิดว่าพี่จะบอกว่าห้องห้องห้อง
ไม่ได้บอก จะบอกว่าช่วงนี้อยู่ในช่วงเทศกาลเฉลิมฉลอง
ใช่
ค่ะ
คริสต์มาสแล้วก็ใกล้จะปีใหม่
จัดความพิเศษมาฝากคุณผู้ชม เราจะรวบรวมความประทับใจของแขกรับเชิญของแต่ละท่านแต่ต้นปีเอามาฝากกัน
รายการ Proud Night ได้พบกับแขกที่น่าประทับใจหลาย ๆ ท่านมากๆอย่างของเปิ้ลนี่ต้นปีเนี่ยได้โอกาสเป็นตัวแทนของรายการนะคะ
เยอะมาก
ไปที่ภูฏาน เป็นทริปที่ประทับใจตรงที่ว่าได้มีโอกาสนะคะ ได้เข้าเฝ้าเจ้าหญิงชิชิมิยัมซัมวังชุก แล้วก็พระสวามีดาโชซังเกวังชุกนะคะ เป็นทริปประทับใจที่อยากจะแชร์กับคุณผู้ชมว่าครั้งหนึ่งในชีวิตจะต้องไปภูฏาน
ต้องไปให้ได้นะคะ
ต้องไปให้ได้
ก็มีน่ารักน่ารักหลายท่านนะคะที่มาเยี่ยมมาเยือนรายการของเราอย่างเช่นจำกันได้ไหมเอนามิซัง
ค่ะสุดหล่อ
เอนามิซังนี่แหละเรามีโอกาสไปหาเขาถึงที่ที่ประเทศญี่ปุ่นเอนามิซังนี่เป็นผู้ประกาศข่าวนะคะซึ่งถือว่าเป็นคนทำงานรุ่นใหม่ที่ต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างแท้จริงเลย
โอ้โห
คนนี้ก็น่ารัก
แล้วเก่ง เพราะว่าตอนที่เราไปนะคะคุณผู้ชม Fuji TV นี่เขาใหญ่มาก
ใหญ่มาก
และการที่คนวัยแค่นี้สามารถมายืนอยู่แถวหน้านี่ต้องใช้ความมุ่งมั่นอย่างที่สุด เดี๋ยวเราจะเอาภาพความประทับใจมาฝากไปชมพร้อมๆกันค่ะ
私の所属するアナウンス室になります。
ห้องที่ผมนั่งทำงานอยู่คือเป็นห้องที่รวมผู้ประกาศทั้งหมด
ดูเลย
ใครอะ
そういうのもありますね。中に恥ずかしいなこれ。お疲れ様です。ここが私のデスクです。
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้มีขนมซ่อนด้วย
ซ่อนขนม
เห็นไหมนี่ธรรมชาติมาก
私のデスクになります。あ、ちょっと飲ん。
จะเก็บ
もっと汚かったです。
いつも綺麗な、はい、デスクところでございますけども。
脱いだ服とかちょっとこういうところに置いてあったりしますけど。だから片付けたんですけど、中見て。
あ、ちょっとちょっとちょっと
อะไรอะซากอะไรอะ มาดูแล้ว
多分詰め込んだ後がここに。
ที่เอนามิสั่งจะอ่านข่าวในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวจะเริ่มแล้วค่ะ
師走の住宅火災が放火殺人へと急展開です。
ไปทำข่าวที่ไหนก็มีสาวๆแอบถ่ายรูปตลอดนะจ๊ะพ่อหนุ่มคนนี้ อิจฉาจริง
ก็ต้องขอบคุณนะคะสำหรับ Fuji TV ที่ให้เกียรติให้พราวไนท์ของเราไปเยี่ยมไปเยือนถึงตึกของ Fuji TV
คิดถึงเอนามิไหมคะ
โอ้นึกถึงอยู่
เพิ่งมาเมืองไทยไม่นานมานี้พราวไนท์ส่งทีมงานเนี่ยไปเจอเอนามิให้แฟนๆหายคิดถึงค่ะ
สำหรับสิ้นปีนี้นะคะ ขอให้ปี 2015 ที่จะถึงนี้นะคะต้อนรับปีใหม่อย่างมีความสุข ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเนี่ยมีแต่ความสุข แล้วก็การงานราบรื่น
ありがとうございました。
สำหรับของฝากเนี่ยคือเขาก็จะมอบพัดญี่ปุ่นนะคะ ส่วนตัวที่เขาใช้เป็นประจำนะคะ แล้วก็พัดญี่ปุ่นเนี่ยจะทำด้วยกางเกงยีนนะคะ แล้วก็ซองก็จะเป็นรูปภูเขาไฟฟูจิน่ารักนะคะ ขอมอบให้กับรายการพราวไนท์เป็นของฝากค่ะ
เดิมน่ารักเหมือนเดิมนะเอนามิขอบคุณมากพัดของเอนามินี่คุณผู้ชมอยากได้ไหมถ้าอยากได้เอางี้ไปติดตามใน Facebook ของพราวไนท์ก็แล้วกันนี่มอบให้กับคุณผู้ชมนะ
ความประทับใจของแขกรับเชิญแต่ละท่านสำหรับพราวไนท์ในปีนี้ยังมีอีกเยอะ เดี๋ยวเรากลับมากันใหม่สักครู่เดียวค่ะ
They can be famous like you ladies and remain very humble. I think that's a very beautiful quality.
คือสอนทุกอย่าง ที่เก่งได้เพราะวันนี้อาจจะเป็นเพราะ
ปากหวานนะครับ
ความสำเร็จของอาร์ตกับอิทธิเนี่ย อะไรก็ประสบความสำเร็จไปหมด
ขอขอบคุณ
พราวพราวทองนภา โอ้เธอ จะเป็นใคร